ดับวิ่งหรือดับทุกหลักของเลขท้าย3ตัวบน 7คูณ1ได้7 7บวก8ได้15เอา5นะครับ เข้ามาแล้ว10งวดนะเพื่อนๆสูตร1 3คูณ1ได้3 3บวก4ได้7นะครับ ต่อไปสูตร3เลยแล้วกันนะครับ0คูณ1ได้0 0บวก0ได้0นะครับ7 0นะ7 0นะครับ ดับปักหลักร้อยของเลขท้าย3ตัวบน 3 8 24 9 8 72 4บวก2ได้6 6บวก3ได้9 7คูณ3 21 2คูณ3ได้6 1บวก6ได้7 7บวก3ได้10เอา0นะครับ5 7 35 1คูณ6ได้6 5บวก6ได้11 1บวก1ได้2ดับปักหลักร้อยนะครับเพื่อนๆ7 0 2ขอโทษที เป็นเลข9นะครับอันนี้เลข9โอเคนะเลข9นะเพื่อนๆ ดับปักหลักสิบของเลขท้าย3ตัวบน0คูณ6ได้0 2คูณ2ได้4 0บวก4ได้4 4บวก5ได้9 0คูณ2ได้0 0บวก5ได้5 3 6 18 0คูณ8ได้0 8บวก0ได้8 8บวก6ได้14เอา4นะครับ9 5 4 โอเคนะเพื่อนๆ ใครงงก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ ดับปักหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวบน 7 4 28 1คูณ4ได้ 4 8บวก4 12 2บวก6ได้ 8 เฮ้ยไม่ใช่นะเพื่อนๆ เอาเวรแล้วเพื่อนๆ ลืมกดอัดคลิปครับ โอ้โห เมื่อกี้นะครับ มันต้องเป็นตัวคูณที่หลัก 10 ล่างนะครับ5คูณ4ได้ 20 8บวก0ได้ 8 8บวก6ได้ 14นะครับ ก็คือเลข 4 นะครับ สูตรที่เหลือก็ดูตามนี้นะครับ ดับปักหลักหน่วยนะครับ ก็คือ 4 6 3เนี่ยเห็นไหม4 6 3 เด่นวิ่งหรือเด่นทุกหลักของเลขท้าย 3 ตัวบน 0คูณ4ได้ 0 9คูณ6ได้ 54 0บวก4ได้ 4 4บวก4ได้ 8 0คูณ6ได้ 0 0คูณ3ได้ 0 0บวก0ได้ 0 0บวก0ได้ 0นะครับ โอ้โห สูตรนี้งงๆนะเพื่อนๆ 0คูณ3ได้ 0 2คูณ2ได้ 4 0บวก4ได้ 4 4บวก3ได้ 7เข้ามาแล้ว 6 งวด เข้ามาแล้ว 3 งวด เข้ามาแล้ว 4 งวดนะครับ เด่นปักหลักร้อยของเลขท้าย 3 ตัวบน 7คูณ6 42 2บวก2ได้ 4 0คูณ2ได้ 0 9 3 27 0บวก7ได้ 7 7บวก1ได้ 8 3 4 12 0คูณ9ได้ 0 2บวก0ได้ 2 2บวก3ได้ 5 0คูณ3ได้0 9 7 63 0บวก3ได้3 3บวก0ได้3 0คูณ8ได้0 2คูณ4ได้8 0บวก8ได้8 8บวก4ได้12เอา2นะ เด่นปักหลักร้อยนะครับ4 8 5 3 2เด่นปักหลักสิบของเลขท้าย3ตัวบน3 6 18 0คูณ2ได้0 8บวก0ได้8 8บวก2ได้10เอา0นะครับ0คูณ2ได้0 1คูณ6ได้6 0บวก6ได้6 6บวก2ได้8 0คูณ2ได้0 0คูณ4ได้0 0บวก0ได้0 0บวก2ได้2 0คูณ3ได้0 2คูณ1ได้2 0บวก2ได้2 2บวก1ได้3 0คูณ3ได้0 9 3 27 0บวก7ได้7 7บวก0ได้7 0 8 2 3 7เด่นปักหลักหน่วยของเลขท้าย3ตัวบน2 9 18 0คูณ3ได้0 8บวก0ได้8 8บวก9ได้17เอาเลข7นะครับ0คูณ7ได้0 2คูณ6 12 0บวก2ได้2 2บวก2ได้4 0คูณ7ได้0 9 3 27 0บวก7ได้7 7บวก1ได้8 3 2 6 2 4 8 6บวก8 14 4บวก9 13เอา3นะ0คูณ7ได้0 2คูณ3ได้6 0บวก6ได้6 6บวก6ได้12เอา2นะครับ7 4 8 3 2ของลุงพันธ์นะเวลาลุงพันธ์จะต่อเลขลุงพันธ์จะเริ่มจากสูตร1นะครับไปสูตร2สูตร3อย่างเงี้ยนะสูตร4สูตร5เพื่อนๆก็อาจจะเป็นสูตร1ไปใช้กับสูตร4ไปใช้กับสูตร5ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกใช้นะครับหรือว่าชอบเลขไหนชอบสูตรไหนนะครับก็ตามสะดวกได้เลยนะครับ เพื่อนๆเรามาดูการต่อเลขนะครับของเลขท้าย3ตัวบนร้อยก็คือ4 8 5 3 2หลัก10 0 8 2 3 7หลักหน่วย7 4 8 3 2เอาสัก เด่น2เลข เด่น2เลขนะครับ ของลุงพันธ์เนี่ยลุงพันธ์จะเอา4 8 0 8 7 4เราจะมาทำหลัก10กับหลักหน่วยก่อนนะครับก็คือ0 7 0 4 8 7 8 4เห็นไหมนี่ก็คือได้เลขท้าย2ตัวบนครับ07 04 87 84นะครับจะถูกหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ <laughs> เราก็เอาหลักร้อยมาเติมนะครับเลข4ก็จะได้เลขท้าย3ตัวบนนะครับนี่ ต่อไปมันจะเหลือหลักร้อยเลข8อีกเลขหนึ่งนะครับ เลข8มาเติม แต่ว่าก็ดูไปนะครับเดี๋ยวก็ เข้าใจกันเองนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ได้เลขท้าย3ตัวบน8เลขนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ อาจจะตัวเล็กหน่อยนะเพื่อนๆ เด่น3เลขนะครับก็เช่นเดิมลุงพันจะเอา4 8 5นะครับ จากซ้ายมาขวานะครับ0 8 2 7 4 8เราก็จะต่อเลขหลัก10หลักหน่วยก่อนนะ0 7 0 4 0 8 8 7 8 4 8 8 2 7 2 4 2 8อันนี้ก็คือเลขท้าย2ตัวบนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ก็คือมี9เลขนะครับ เราก็เอาเลข4มาเติมเป็นเลขท้าย3ตัวบน1 2 3 4 5 6 7 8 9ต่อไป มันจะเหลือหลักร้อย8กับ5อีกเราก็07 04นี่เราเอามาเรียงเลยนะครับ07 04 08เลข8มาเติมนะครับ เหลือหลักร้อยเลข5อีกตัวหนึ่ง เอา5มาเติมครับ เดี๋ยวแยกหน่อยนี่นะ เลขท้าย3ตัวบนนะครับ27เลขนะครับ มันจะประมาณเนี้ยแต่ว่าก็อยู่ที่ดวงของเพื่อนๆนะครับว่า สูตรมันจะเข้าหรือเปล่า โอ้ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะเพื่อนๆคือกระดาษมันไม่พอแล้วลุงพันธุ์ขี้เกียจ เดี๋ยว4เลข5เลขเนี่ยเดี๋ยวลุงพันธุ์ไปใช้ไฟล์ต่อเลขทำให้ดูนะครับเพื่อนๆก็ไปดาวน์โหลดได้ใน Google ได้เลย ลิงก์จะอยู่ในคำอธิบายคลิปนะครับ